สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้จะพาทำข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ ค่ะส่วนแป้งก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งเท้า น้ำเปล่า บีทรูท ส่วนไส้ก็จะมีหมูสับ ไชโป๊สับ ถั่วบด น้ำตาลมะพร้าว น้ำมันกระเทียมเจียว หอมแดงสับ สามเกลอ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เกลือป่น ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาผัดไส้กันค่ะ น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ สามเกลอค่ะ หอม ผัดให้มีกลิ่นหอมค่ะ ค่ะ จากนั้นให้ใส่หมูสับลงไปค่ะ หลังจากสามเกลอหอมแล้วนะ จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปผัดค่ะ ค่ะ หลังจากหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ จากนั้นใส่ไชโป๊ค่ะ ไชโป๊สับ นำไปล้างน้ำสักหนึ่งครั้งนะคะ ไชโป๊ ไชโป๊หวานนะ นำไปล้างน้ำสักหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นเป็นน้ำตาลค่ะ ค่ะ ปรุงเครื่องค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือป่นค่ะ ซีอิ๊วดำแต่งกลิ่น แต่งสีค่ะ สีจะได้สวยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดไปจนกว่าจะแห้งนะคะ ค่ะ หลังจากที่ประมาณนี้นะคะ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วนะ จากนั้นเราก็จะใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ วันนี้จะเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะว่านึ่งข้าวหลายเตานะคะ เสียงอาจจะดังมากเลย เสียงเตานึ่งข้าวนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะผัดให้แห้งเลยค่ะ ค่ะหลังจากแห้งดีแล้วนะคะ ก็จะแห้งประมาณนี้ค่ะ ค่ะจากนั้นพอแค่นี้ค่ะ วางพักไว้ให้อุ่นค่ะ วางพักไว้ให้อุ่นๆแล้วก็จะปั้นเป็นก้อนนะคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะปั่นน้ำบีทรูทค่ะ บีทรูทค่ะน้ำเปล่าค่ะ นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ค่ะหลังจากที่เราปั่นละเอียดดีแล้วนะคะจากนั้นนำมากรองค่ะ ค่ะจากนั้นก็จะมาผสมแป้งค่ะแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมันค่ะ แป้งเท้าค่ะ ค่ะแต่เราจะนวดแป้งก่อนนะคะ เราจะนวดแป้งสักห้านาทีก่อนนะคะนวดแบบนี้สักห้านาที เวลานำไปทำแป้งจะได้เหนียวนุ่มนะคะนวดแบบนี้ห้านาทีค่ะ ค่ะเรานวดแป้งห้านาทีค่ะนวดแป้งแบบนี้นะห้านาที พอครบห้านาทีแล้วนะคะ จากนั้นเติมน้ำบีทรูทลงไปให้หมดเลยค่ะเพื่อที่จะละลายแป้งนะคะ สีสวยมาก ใครจะทำเป็นแครอทก็ได้นะคะ เอาแครอทมาทำ เป็นสีก็ได้นะแต่วันนี้เราใช้บีทรูทค่ะค่ะจากนั้นก็ละลายแป้งค่ะ ค่ะหลังจากที่แป้งเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนำมากรอง กระชอนตาถี่ค่ะ เวลานำไปทำขนมแล้วแป้งจะได้เนียนนะคะ ค่ะส่วนแป้งสีขาวก็ทำเหมือนกับสี บีทรูทนะคะ แป้งเท้าแป้ง มัน แป้งข้าวเจ้านะคะ จากนั้นเป็นน้ำเปล่าค่ะ เราก็จะนวดห้านาทีค่ะทำขั้นตอนเดียวกันกับแป้งบีทรูทนะคะ ค่ะแล้วก็นวดแป้งเสร็จแล้วนะคะจากนั้นพักไว้ค่ะ ค่ะหลังจากไส้เราอุ่นตัวลงแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะมาปั้นเป็นก้อนค่ะ ปั้นไปจนกว่าจะหมดค่ะ ส่วนไส้เราก็ปั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นทำขั้นตอนต่อไป จากนั้นให้เราปูใบตองเอาไว้นะคะ
ไปค่ะ
ทาน้ำมันกระเทียมเจียวไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาวางบนใบตองนะคะ ทาน้ำมันไว้จะได้ไม่ติดใบตองนะคะ เราจะนำข้าวเกรียบปากหม้อมาวางไว้บนใบตอง ทาน้ำมันกระเทียมเจียวไว้ค่ะ เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะใบตองค่ะ จากนั้นวางพักไว้ค่ะ อุปกรณ์อีกอย่างก็คือนำไม้พายมาแช่ในน้ำค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ไม้พายตักข้าวเกรียบปากหม้อขึ้นนะคะ แช่น้ำไว้ค่ะ จากนั้นให้เรานำผ้าโทเลมาผูกปากหม้อนะคะ หม้อนี้คือหม้อนึ่งข้าวเหนียวนะคะ นำผ้าโทเลหรือผ้าเสื้อนักเรียนนะคะ มาผูก เอาหนังยางผูกให้ตึงค่ะ หนังยางสามสิบเส้นนะคะ ผูกให้ตึง ดึงผ้าให้ตึง แล้วก็เอามีดกรีดตรงริมปากหม้อนะคะ กรีดผ้าบนริมปากหม้อเพื่อที่เราจะได้เติมน้ำได้สะดวกนะคะ จากนั้นตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่น้ำเกินครึ่งนะคะ ค่ะ จากนั้นรอให้น้ำเดือดแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ คนแป้งทุกครั้งนะคะ วนค่ะ ปิดฝาค่ะ น้ำเดือดๆประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ค่ะ แป้งเราฟูขึ้นมาแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นวางไส้ลงไปค่ะ ไม้พายจุ่มน้ำไว้ตลอดเวลานะคะ แบ่งครึ่งค่ะ ม้วนค่ะ ม้วนค่ะ ม้วนตลบมาตรงกลางนะคะ เราก็จะได้เป็นริ้วๆสวยๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะลงแป้งให้เราคนทุกครั้งนะคะ วนค่ะ ปิดฝาค่ะ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ค่ะ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ แป้งเขาก็จะฟูขึ้นแบบนี้ค่ะ วางไส้ค่ะ ไม้พายจุ่มน้ำตลอดเวลาค่ะ แบ่งครึ่งค่ะ หมุนเกลียวค่ะ ก็จะเป็นริ้วๆสวยแบบนี้ค่ะ ตวัดมาค่ะ เป็นริ้วๆสวยมาก ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทา หลังจากที่เราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทาน้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ โรยกระเทียมเจียวค่ะ มากน้อยตามชอบ ค่ะ จากนั้นก็จะมาชิมค่ะ เป็นริ้วๆสวยมากค่ะ สีก็สวยด้วยค่ะ สีธรรมชาติ ชิมค่ะ ไส้ก็รสชาติเข้มข้นค่ะ เข้ากันดีมากค่ะ สีขาวค่ะ สีขาวก็เป็นริ้วสวยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ